หากประเทศไทยเปิดฉากโจมตีประเทศกัมพูชาอย่างเต็มรูปแบบ สงครามจะยืดเยื้อนานแค่ไหน ตามทฤษฎีแล้วกองทัพไทย มันมีข้อได้เปรียบที่เหนือกว่าอย่างมาก งบประมาณด้านกลาโหมของประเทศนี้สูงกว่าของกัมพูชาประมาณ 7 เท่า เครื่องบินรบ 72 ลำ เรือพิฆาต 7 ลำ รถถังกว่า 600 คัน และเป็นงานขนาดใหญ่ที่มีผู้เข้าร่วมกว่า 585,000 คน มันมีกองทัพ ในทางกลับกันกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบหรือเรือรบขนาดใหญ่ กำลังทางทหารหลักของกองทัพนี้คือหน่วยทหารราบที่มีขีดความสามารถในการป้องกันตนเองจำกัด แต่สงครามสมัยใหม่ มันไม่ได้ถูกกำหนดโดยจำนวนทหารหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว ประเทศไทยมีอำนาจทางทหารสูง สร้างขึ้นในป่าทึบและภูมิประเทศที่ขรุขระทางตะวันตกของกัมพูชา นอกจากนี้ยังเป็นฐานที่มั่นของการเคลื่อนไหวต่อต้านที่มีมายาวนานอีกด้วย คุณจะต้องเผชิญกับการป้องกันที่แข็งแกร่ง ประวัติศาสตร์ของสงครามโลก หากเราประมาทภูมิประเทศความมุ่งมั่นในการต่อต้าน และปัจจัยทางการเมืองและการทูต ไม่ว่าจะมีแสนยานุภาพทางทหารมากเพียงใด สิ่งนี้บ่งชี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่สถานการณ์จะกลายเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ยาก กองทัพสหรัฐอเมริกาในสงครามเวียดนามเป็นตัวอย่างที่ชัดเจน ถ้าประเทศไทยเป็นเหมือนอรัญประเทศปอยเปต การโจมตีโดยตรงที่ด่านชายแดน เมืองชายแดนอาจถูกยึดครองภายในไม่กี่วัน อย่างไรก็ตามทั่วประเทศกัมพูชา รวมถึงกรุงพนมเปญ หากเป้าหมายของคุณคือการครอบครอง การผ่าตัดใช้เวลาตั้งแต่ไม่กี่สัปดาห์จนถึงไม่กี่เดือน นอกจากนี้กัมพูชายังได้รับการสนับสนุนจากจีนอีกด้วย หากคุณได้รับการสนับสนุนจากองค์กรกองโจร มันอาจกินเวลานานกว่านั้นก็ได้